สวัสดีครับพบกันเช่นเคยช่องหนุ่มเมืองชล Channel นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์นะครับตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรี ยำมันๆนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูยำแซ่บๆกันเลยนะครับ เรามาดูยำแซ่บๆกันนะครับร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเมนูต่อไปเป็นเมนูอะไรเอ่ย อย่าลืมนะครับผ่านไปผ่านมาแวะมาติดตามช่องหนุ่มเมือง ร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์ด้วยนะครับ ต่อไปเป็นยำมาม่านะครับหกสิบบาทนะครับ ยำมาม่าหกสิบบาทนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ เราจะพาอัปเดตร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์ตลอดนะครับ ช่วงโควิดก็อย่าลืมนะครับออกจากบ้าน ใส่แมสด้วยนะครับ การ์ดอย่าตกนะครับ จากความหวังดีจากร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์นะครับ มาแล้วยำมาม่าเดี๋ยวไปลวกนะครับ นี่มาม่าเลยผมมาม่า ไม่กล้องที่เห็นแป๊บๆเลย ย้ำนะครับมะนาวสดนะครับคั้นกันเห็นนะครับ เจเปิ้ลทำเร็วมากตามไม่ทันนะครับ กระเฉดอ่อนๆเลย
เฉดนี่กำหนึ่งอะไว้ในนี้ คือว่านี่เด็กยังภัตตาคาร
จุกๆเลยจุกๆเลยหกสิบบาทดูดูดู เอาแล้วใส่ถุงกลับบ้านนะครับ ใส่ถุงก็ขอถ้วยก็ได้นะไม่คิดเงินเพิ่มหรือจะใส่กล่องก็ได้นะครับ
มาม่ารวมมิตรค่ะ
เดี๋ยวมาเอาครับ
มาม่ารวมมิตรได้แล้วนะคะใช่ปะ
เดี๋ยวมาเอาครับ
นี่ยำมาม่ารวมมิตรนะคะ
จะไปเป็นยำอะไรยำรวม จุกๆเลยยำรวม
ของพี่สั่งอะไรไหมคะ
ยำมาม่ากุ้ง
ได้แล้วนะคะ
ช่วงนี้ก็จะเงียบๆหน่อยนะครับที่ร้าน แต่ก็พอขายได้อยู่นะครับ จุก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 เลยเจ๊เราบอกจุกจุกเลยนะครับ นี่ไปแล้ว
ถุงยำเส้น
ต่อไปเป็นยำอะไรเอ่ย
เซี่ยงไฮ้
ยำเซี่ยงไฮ้นะครับนี่เซี่ยงไฮ้นี่
จดได้นะคะ
ของพี่หกสิบบาทจ้า
นี่ยำเซี่ยงไฮ้ครับ
โอเคค่ะ
ลูกค้ารับไปแล้วเนี่ย ที่ร้านก็จะเป็นมะนาวสดนะครับ เป็นไงเจ๊ช่วงโควิดขายดีไหมครับ
ก็ได้เรื่อยๆค่ะ
เรื่อยๆนะครับ เจ๊บอกโควิดก็พอได้เรื่อยๆนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ ช่องน้องใหม่นะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ นี่ยำเซี่ยงไฮ้จุกๆเป็นไง
แต่วันนั้นเนี่ยคือใส่กล่องให้พี่เขาเลยแต่พี่ก็จะมีเป็นยำแมงดาสามตัวเลย
ฮะยำแมงดาสามตัว
จ้า
โอ้โห มาแล้ว
อันนี้ขาประจำนะว่า แล้วถ่ายจะติดตาม
นี่มาแล้วเซี่ยงไฮ้ ไข่กล่องก็ได้นะมาแล้วแมงดาสามตัวแต่มาดูกันมันแน่นไม่แน่นเอ่ย ลูกค้าเคยมาซื้อแล้วติดใจนะครับวันนี้มาเอาสามตัวรวดเลยนะครับ อันนี้ชุดเดียวเหรอครับหรือทำสามชุด
จ้า ชุดเดียวค่ะสามตัวเลย
ชุดเดียวสามตัวนะครับนี่เห็นไหมเดี๋ยวเรามาดูไข่มาดูไข่ ดูเป็นไงเป็นไงเอ่ย พลาดไหมพลาดไหม ไอ้ยะครับแน่น เหมือนเดิมนะครับ ไปแล้วตัวที่หนึ่ง มาลุ้นตัวที่สองนะครับ ดูดูตัวที่สองเป็นไงตัวที่สองเป็นไง การงัดนี่ชำนาญมากเลยนะครับเจ๊เราโอ้โหไม่พลาดเลยนะครับ แน่นนะครับ สามตัวรวดนะครับ ดูตัวที่สามดูตัวที่สาม พลาดไหมพลาดไหมตัวสุดท้ายลุ้นกันลุ้นกัน เปียครับนี่เป็นไงครับไม่พลาดสักตัวเลยนะครับ แมงดาเราจะคัดมาแล้วนะครับ แมงดาปอประดิษฐ์นี่จะคัดมาแบบ แน่นๆให้แล้วนะครับ ค่อยส่งมาถึงมือที่ร้านนะครับ นี่นะครับ จะปิดฝาได้ไหมเนี่ยเจ๊
ค่ะ พยายามจะกด
<laughs> พยายามจะกดนะ สามตัวนะครับ ผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะมาอุดหนุนกันนะครับร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์นะครับ ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะครับนี่เป็นไงไข่เป็นแผ่นเลยนี่เนี่ย อืม ไม่ได้จกตานะครับไข่แมงดาร้านนี้ให้ทั้งตัวนะครับ ให้ทั้งตัวแต่ไม่ให้ใจนะครับหนุ่มเมืองชล Channel ไปรับตัวที่หนึ่งนะครับ
จากนี้นะ
ไปแล้วหนึ่งตัวเดี๋ยวมาดูตัวที่สอง นี่เป็นไงเป็นไงไข่อืมแน่นๆจุกๆนะครับ ร้านเราไม่มีกั๊กไม่มีโต๊ะนะครับให้ทั้งตัวนะครับ นี่ลูกค้ามารอรับแล้ว ตัวที่สองผ่านไป เรามาดูตัวที่สามกัน ตัวนี้แน่นมากนะครับ อันนี้ลูกค้าประจำนะครับเคยมากินตัวนะครับติดใจนะครับไข่แน่นอือหือเป็นไงเป็นไง อือไม่อยากจะบอกดูเอาดูเอาอือไข่แมงดาร้านเปิ้ลยำแซ่บเบอร์นะครับ เป็นยังไงเป็นไง จุกจุกบอกแล้วจุกจุก ไม่มีกั๊กนะครับให้กันหมดกระดองเลยนะครับ นี่นะครับไม่เหลือเลยนะครับ ไม่มีกั๊กไม่มีโต๊ะนะครับ นี่เป็นไง ล้นกล่องล้นกล่องอ่ะ ปิดกล่องได้เปล่าเดี๋ยวมาดูกัน จะล้นกล่องนะครับไข่แมงดาสามตัว ลูกค้าบอกติดใจวันนี้มาเบิ้ลสามเลยนะครับ อันนี้แยกน้ำยำหรือยำไปเลยครับ โอ้เดี๋ยวราดน้ำยำแซ่บๆเข้าไปนะครับ การันตีความอร่อยนะครับ ต้องมาลองนะต้องมาลองนะยำไข่แมงดา ต้มสดทุกวันนะร้านนี้ แมงดาฟิตเราไม่มาใช้นี่น้ำยำแซ่บๆเป็นไง ราดเข้าไป อืมเป็นไงครับอืม เป็นไงครับ
ฉ่ำๆ
ฉ่ำๆเลยนะเจ๊บอก อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ
ขอฝาก
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับช่องน้องใหม่นะครับ สำหรับ ปีนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ